โอ้หน้าเมือกมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยอยู่ที่ Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะมีรถหนึ่งรุ่นค่ะที่อยู่ด้านหลังปุ๋ยตรงนู้นนั่นเองนะคะ ก็คือรุ่น Wildtrak ค่ะ เป็น Wildtrak สี่คูณสอง นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวเทอร์โบนะคะ เทอร์โบเดียว ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะพิเศษกว่าคันอื่นค่ะ ก็คือเขาบวกแพ็กเกจไปด้วยอีก 50,000 บาทนะคะ ซึ่งแพ็กเกจคันนี้เนี่ยจะได้เขาเรียกว่าได้ฟังก์ชันเทคโนโลยีนะคะ ที่แบบว่าใกล้เคียงกับรุ่น สี่คูณสี่ เลยค่ะ เทคโนโลยีนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวปุ๋ยจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยสีพิเศษของเขาเลยก็คือสีขาวนะคะ เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาท บวกเบ็ดเสร็จกันแล้วนะคะ ทั้ง สาม อย่างเนี่ย เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะใส่ราคาไว้ให้ด้านล่างนะคะว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยปุ๋ยอาจจะบอกราคาผิดไปนะคะอ้อแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ ที่ช่องเขมรินพีนะคะ ปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ วันนี้หน้าตาปุ๋ยอาจจะเพลียนิดนึง เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ ย้ายห้องใหม่เนาะ แล้วก็มันก็ หน้าตาล้านิดนึง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มาถ่ายคลิปประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า คันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเลย ด้านหน้านะคะที่เราเห็นเขาแบบเสริมหล่อกันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เขามาในธีมของ Hamer นะคะ ซึ่งแบบอื้อหือหล่อหรูดุดันมากเลยค่ะ คันนี้นะคะด้านหลังด้านล่างเลยไม่ใช่ด้านหลังขอโทษค่ะด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกันชนนะคะกันชนของ Hamer รุ่น King Series นะคะ เป็นรุ่นทรงยอดฮิตนะคะสำหรับการแต่งกระบะของ Ford นะคะ มันทำให้รู้สึกแบบว่าดุดัน แข็งแกร่งนะคะ แบบโอ้ยรถคันนี้มันดูจัดเต็มจริงๆนะคะ เพราะว่าด้านหน้าของรุ่นของกันชนคันนี้นะคะเขาจะมีไฟตัดหมอกด้านข้างมาให้ด้วย แล้วก็จะมีตรงนี้เลยที่สำหรับใส่ห่วงนะคะ ลากจูงของเราจะใส่ของโอเมก้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ลากจูงได้เลย สวยเท่หล่อกันเลยค่ะ แล้วก็เสริมรับกับ กระจังด้านหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าของตัวรถอะค่ะเขาเจาะตรงนี้มันจะมีรูเจาะของ Hamer มาให้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลย และด้านบนนี่ขึ้นไล่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นในส่วนของกระจังค่ะ กระจังอันนี้นะคะ เป็นกระจัง เอฟ โอ อาร์ ดี อักษรฟอร์ดตัวใหญ่ค่ะ ที่แบบว่าเห็นชัดมาตั้งแต่ ระยะหลายกิโลเมตรเลยนะคะ คันนี้เขามากับแบบว่า อักษรฟอร์ดนะคะ สีดำตัดแดงค่ะ สวยๆ ดูดุดัน แล้วก็ ตรงนี้เลยเป็นไฟแบบ triple light นะคะ ไฟสามขีดค่ะ ที่ทำให้กระจังคันนี้เนี่ยดูสวยแล้วก็ดูพิเศษขึ้นไปอีกนะคะ คันนี้ใครเห็นด้านหน้านี่คือแบบอุ้ยรุ่นนี้มันรุ่นอะไรนะทำไมแต่งหล่อจังเลย ถ้าอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ปรึกษาสอบถามกันได้ค่ะ นี่และด้านข้างนะคะ ตรงนี้เลยที่รู้แน่นอนเลยว่าคันนี้คือ Ford Next Gen นะคะ ก็คือไฟด้านหน้า ที่เป็นรูป C-clamp แบบนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ Daylight นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเขาใส่กรอบด้านหน้าตรงนี้ไปด้วย ทำให้ไฟหน้าของตัวรถนะคะ ดูสวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านข้างนะคะ ตรงนี้เลย ถ้าใส่ชุดเหล็กแล้วนะคะ ต้องใส่ซุ้มล้อแบบนี้เลย ซุ้มล้อคันนี้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ พร้อมด้วยหมุดนี่ หรือว่าจะใส่แบบไม่ใส่หมุดก็ได้นะคะ ซุ้มล้ออันนี้เนี่ยยึดติดแน่นแน่นอนค่ะ คือขับไปเลยร้อยยี่ร้อยสี่หมุดไม่ปลิวนะคะ หรือว่า <laughs> ซุ้มล้อไม่ปลิวนะ ทำไมมันถึงหล่อมากขึ้นใช่ไหมคะรถคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กของ Oasis ค่ะ เป็นแบบสีดำตัดด้วยคลิปเงินค่ะ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางของโตโยนะคะ ซึ่งโตโยคันนี้เนี่ยยางโตโยเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าความนิ่มนวลของเขานะคะเป็นแบบไหน ขนาดของยางอันนี้นะคะจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะคะ หน้ายาง ห้าสิบห้า แล้วก็สเปคความ วงของยางอันนี้อยู่ที่ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ สวยๆหล่อๆแบบนี้กันไปเลย และด้านข้างนะคะ ไหนๆก็เต็มด้านหน้าแล้วก็แล้วก็ เต็มด้านหน้าแล้วนะแล้วก็เรามาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยด้านบนเราจะเห็นได้เลยว่าเขามีการติดนะคะสติกเกอร์ กราฟิกลายสวยๆที่ทำให้ดูดุดันกันแบบนี้ไปเลยนะคะ มีเขี้ยวด้วย <laughs> อันนี้คืออะไรคิงคองหรือว่า ลิงบาบูนก็ได้อะแล้วแต่จะเรียกเนาะอันนี้แต่ว่าสวยค่ะ เพราะว่าเป็นสติกเกอร์เนี่ยที่สีดำแล้วก็ตัดกับสีแดง ดึงเอกลักษณ์ความดุดันของเจ้าสัตว์ตัวนี้ออกมานะคะ และด้านล่าง นี่ บันไดค่ะ บันไดด้านล่างนะคะ จะเป็นของ Hamer เช่นกันค่ะ เหมือนที่ปุ๋ยบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาแบบเน้นความหล่อของ Hamer เนาะแล้วก็ Hamer เขาจะเป็นรอบคันเลยค่ะ Hamer อันนี้เนี่ยจะเป็น Hamer แบบรุ่น Shadow ใช่ไหม Black Shadow ใช่ไหม The Shadow ค่ะ ไม่แน่ใจรุ่นนะคะตะโกนไปถามเพื่อนนิดนึงแต่ว่าคันบันไดเนี่ยปุ๋ยเปลี่ยนกันบ่อยนะคะ นี่สวยๆหล่อๆแบบนี้เลย จะเห็นได้เลยว่าสติกเกอร์เนี่ยเขาสาดโคลนมาถึงด้านหลังเลยนะคะ ไม่เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านบนกันบ้างนะคะว่าคันนี้เนี่ยเขาใส่ roll bar ใช่ไหมคะเป็นของ Hamer แต่ว่าคันนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็น Hamer แบบขายาวนะคะนี่เพราะว่ามันจะมี Hamer แบบขาสั้นอยู่แค่ตรงถึงช่วงนี้ แต่คันนี้เนี่ยขายาวไปถึงเกือบสุด ขอบ กระบะเลยนะคะ เป็นเหล็กแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ แข็งแรง แล้วก็สัญลักษณ์ของ Hamer เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคันนี้คือของ Hamer นะคะ ติด roll bar ของ Hamer บันไดด้านหลังนะคะ ใช้งานขึ้นได้จริงแบบนี้เลย นี่หยิบของอะไรคือแบบ หยิบได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญอยากจะให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายของตัว roll bar Hamer นะคะ ตัว roll bar Hamer นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟเขาเรียกว่าไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เวลาเราเบรกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เห็นได้แบบจากระยะไกลเลยว่าคันนี้เบรก อันนี้คือข้อดีนะคะของการติด roll bar นะคะ และด้านหลัง หล่อเท่ไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่มีการตกแต่งนะคะ ตั้งแต่ฝาท้ายแบบนี้เลย ใส่ครอบฝาท้ายนะคะ เป็นแบบไฟเบอร์พลาสติกไฟเบอร์นะคะ แข็งแรงอย่างดีเลยค่ะนี่ฟังเสียงได้ กล้องด้านหลังนะคะ ของตัวรถก็ไม่ได้ไปกระทบนะคะ มุมตรงนี้คือสามารถใช้งานได้ปกติ ทัศนวิสัยในการถอยหลังก็ยังเห็นได้ปกตินะคะ ไม่ได้ไปกระทบ แต่ว่าเป็นการตกแต่งที่เสริมความหล่อให้กับรถรุ่นนี้นะคะ ดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ก็เลยตกแต่งเป็นสีดำ สีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ตัดกับสีของตัวรถสีขาวได้สวยเป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นคำว่า Ford เหมือนกัน เหมือนเดิม และตรงนี้เลยด้านล่าง ข้างบนหล่อแล้วดูมีมิติแล้วนะคะ ตรงนี้คำว่า Ranger ค่ะ ปกติเดิมๆทีเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ แต่เนี้ยได้แปะตัวอะคริลิกนะคะ เพิ่มเข้าไปกับคำว่า Ranger ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในส่วนของซีรีส์ Hamer คันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ กันชนเหล็ก Hamer นี่ เป็นกันชนท้ายนะคะของ Hamer เป็นรุ่น Nova นะคะ รุ่น Nova คันนี้ก็จะมีไฟตรงนี้มาด้วยนะ ไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ส่องสว่างได้เป็นอย่างดีเลย จะเห็นได้เลยว่าเซ็นเซอร์เนี่ย เปิดใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย นี่ถ้าเกิดตรงรูไหนนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้ของเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะให้แพนไปดูตรงนี้ นี่นี่นี่เดินตามมาได้เลย ตรงนี้เลย ถ้าเกิดตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์เนี่ย ก็จะมีจุกปิดตรงนี้นะคะของ Hamer ทำให้กันชนคันนี้เนี่ยก็ยังดูสวยงามนะคะ สวยงามแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นรูโบหรือว่าอะไรนะคะ แต่คือเขายังมีการตกแต่งเป็นจุกของ Hamer นะคะ เป็นการค่อนข้างเขาเรียกว่า detail ใส่ใจรายละเอียดสมราคาของ Hamer เลยค่ะ และยังสามารถใช้ใส่ห่วงลากจูงตรงนี้ได้ด้วย นี่ อันนี้สามารถลากจูงได้จริงนะคะ ของ Ford ทุกรุ่นเนี่ยลากจูงได้จริงนะ แล้วก็พวกกันชนเหล็กอย่างเงี้ยที่ติดตั้งมากับเรานะคะ ก็ลากจูงได้จริงเช่นกันค่ะ การติดตั้งตกแต่งจากของตัวของ Ford เองนะคะ อันนี้เป็นการติดแต่งติดแต่งว่า <laughs> ติดตั้งนะคะ ตกแต่งนอกเนี่ย เราก็จะมีการรับประกันให้นะคะ อยู่ในระยะประมาณ หกถึงหนึ่ง ปีขึ้นอยู่กับชิ้นงานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนเทคโนโลยีนะคะ รุ่นนี้เนี่ยที่เพิ่มแพ็คเข้าไป ห้าหมื่น บาทนะคะ สเปคของเขาเนี่ยระบบความปลอดภัยก็จะได้พอๆกับตัว สี่คูณสี่ เลยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะใส่สเปคของรุ่นนี้ไว้ให้นะคะ ว่าถ้าเกิดเพิ่ม ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราจะได้อะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวใช่ไหมคะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ หรือว่าถ้าแบบว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้อยากได้ถึงรุ่น Wildtrak นะคะ ดูเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าจะเป็นรุ่น Sport นะคะ ก็สามารถตกแต่งดีไซน์แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้ที่เป็นกระบะ Ranger ของ Ford ทุกรุ่นเลยค่ะ ถ้าเกิดวันนี้นะคะ พี่ๆชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่าสอบถามติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เข้ามาคุยกับปุ๋ยได้ค่ะ อยากรู้รายละเอียดชุดแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ปุ๋ยฝากขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ